Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์ Kasemsant วีรกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์ Kasemsant
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิสรีคุณพี่ภูแล้วก็ท่านผู้ฟังทั่วประเทศครับยินดีต้อนรับคุณพี่ภูกลับมาสู่วันจันทร์ด้วยนะครับ
ครับผม <laughs> ก็เคยคุยกับอาจารย์ Kasemsant นานมากแล้วนะครับถือว่าเป็น
ค่ะ
นานแล้วครับ
โชคดีแล้วก็เป็นเกียรติกับผมได้คุยกับอาจารย์อีกรอบหนึ่งวันนี้เห็นว่าจะมาพูดเรื่องของการเลือกตั้งของอินโดนีเซียที่เริ่มมีการปฏิรูปจัดการการเลือกตั้งใหม่แล้วครับ
เช่นกันครับ ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในบรรยากาศปฏิรูปนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้เล่าให้ฟังถึงการปฏิรูปของมาเลเซียที่เขาปฏิรูปเรื่องการบริหารจัดการภาครัฐแล้วก็ปฏิรูปเศรษฐกิจจนสำเร็จเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราก็พัฒนาการสองประเทศนี้ใกล้เคียงกัน
ครับ
แต่อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วเรายังติดกับดักประเทศรายได้ปานกลางอยู่นะครับได้
ค่ะ
ครับ
เล่าให้ฟังไปแล้วตอนนี้ผมเห็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งกำลังถกเถียงกันมากก็คือเรื่องการเขียนรัฐธรรมนูญการจัดการการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะยกประเทศเพื่อนบ้านใน ASEAN ของเราเนี่ยก็คือประเทศ Indonesia มาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งข่าวดีท่านผู้ฟังนิดได้ไหมครับว่าถึงแม้ว่าระบบ
ค่ะ
WebSite ของอสมท 100.5 จะพังเนี่ยแต่ของทั่วโลกยังไม่พังเพราะฉะนั้นถ้าแฟนเพจผมเนี่ยนะครับ
ฮะ
ค่ะ
อยากได้กำไลโกเมนเอากลับมาจากเมียนมานะครับ
ค่ะ
อ๋อ
สองท่านเนี่ยคือคุณพิภูคุณอิสรีคงไม่ต้องการเพราะว่าโกเมนเนี่ยดีทางด้านความรักความสัมพันธ์นะคืรับทั้งหล่อ
อ ม
ครับ
ทั้งสวยทั้งคู่เนี่ยผมไม่ต้องการก็เปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมไปชิงรางวัลเอาแล้วกันนะครับ Kasemsant AEC นะครับ
ฮะ อาจารย์นี่เก่งจริงๆคือจะไม่ให้แต่มีวิธีการพูดที่ดีดี
ค่ะ มาแบบนุ่มนวลว่าอย่าไปเอาเลยเธอสองคน
ครับ แต่ไม่เป็นไร ถ้ามีอยู่สองวงเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ขอเสียสละให้คุณผู้ฟังดีกว่า
อ่
4 วงครับ
นะครับ
า
ทั้งหมดท่านผู้ฟังได้ทั้งหมด4วงเลยครับ
อ๋อสี่วงสี่วงเยี่ยมมากๆเลยก็เข้าไปในแฟนเพจของอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ Kasemsant AEC นะครับเป็นภาษาอังกฤษครับ
ครับผม ก็ยังไงคุณผู้ฟังฟังอยู่ก็เข้าไปเลย
ทีนี้ ใช่ครับกลับมาที่ Indonesia
ครับ
ค่ะ
นะครับ ในอดีตเนี่ยนะครับ Indonesia เนี่ยก็เคยเป็นเมืองขึ้นของดัตช์นะครับ
ครับ
แล้วก็พอได้เอกราชมาเนี่ยพระบิดาคนแรกชื่อซูการโนนะครับก็ปกครองประเทศมาประมาณ20กว่าปีนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการลุกคือมีความแตกแยกทางความคิดนะครับก็คือซูการโนก็ปกครองแบบกึ่งๆเป็นเผด็จการนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีพรรคคอมมิวนิสต์เกิดขึ้น ความขัดแย้งทางด้านการเมืองของไทยว่าฆ่ากันตายทีละ5ราย10รายเราก็เศร้าแล้ว
ครับ
Indonesia เนี่ยนะครับในปี 2508 ที่มีการปฏิวัติกันเกิดขึ้นเนี่ยเชื่อไหมครับฆ่ากันตายเนี่ยตัวเลขเนี่ยหลายตำราเนี่ยนะครับเหลื่อมกันตั้งแต่ 700,000 กว่าคนจนถึงล้านกว่าคน
ครับ
ตายกันเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยผู้แพ้ก็คือฝ่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับก็โดนอพยพเป็นอีกหลายแสนคนแล้วก็ถูกสแตมป์บัตรประชาชนถูกตรีหน้าว่าเป็น
ฮะ
พวกคอมมิวนิสต์พวกนี้สังกัดคอมมิวนิสต์พวกนี้จนบัดนี้ยังไม่มีบทบาทเกี่ยวข้องกับการเมืองได้เลยไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนั่นคือความขัดแย้งที่รุนแรงมากๆในอดีตของ
ครับ
Indonesia นะครับพอหลังจากการ นองเลือดครั้งนั้นแล้วเนี่ย พระดีซูฮาโตก็ซึ่งปฏิวัตินายเก่าตัวเองเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีอยู่ต่อเนื่องยาวนานอีก7สมัยอีกประมาณ30ปีเศษๆนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าในอดีตเนี่ยนะครับถ้าไปดูแผนผัง วงจรผู้มีอำนาจ ใน การเมือง Indonesia เนี่ยนะครับพอต่อจากซูฮาโตโดนขับออกไปก็เอาลูกบุญธรรมตัวเองมาพระดียูซุฟฮาบิบีขึ้นมาได้แป๊บเดียวทนไม่ได้บริหารไม่เก่งเลือกตั้งใหม่ ทีมนี้แหละครับก็ทีมทหารทั้งหลายเนี่ย ก็ยังไปเชิดคุณอับดุลรอมานวาฮิดนะครับซึ่งเป็นผู้นำทางด้านศาสนานะครับคะแนนเสียงพรรคเนี่ยไม่ได้เยอะแต่ว่าทหารต้องการเชิดคนนี้ขึ้นมา เป็นประธานาธิบดีเชิดพออยู่ไปสักพักหนึ่งก็มีเรื่องคอร์รัปชันอยู่ไม่ได้ถึงยอมให้นางเมกาวตีสุกโนบุตรีนะครับบุตรสาวของประธานาธิบดีคนแรกสุกโนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี
ครับ
นะครับในระหว่างนั้นเนี่ยภาพที่เห็นที่เล่าให้ฟังตรงนี้คือว่าการเมืองเนี่ยถูกครอบงำด้วยทหารตลอดจะเลือกตั้งใครไปใครมาไม่สนนะครับแต่ว่า ทหารยังครองอำนาจอยู่อันนั้นเป็นภาพในอดีตนอกจากความขัดแย้งที่รุนแรงแล้วนะครับจุดพลิกผันมาอยู่ที่ปี 2547 นะครับซึ่งมีการเลือกตั้งโดยตรงนะครับของประธานาธิบดีในอดีตเนี่ยก็เลือกสสแบบบ้านเรานะครับเลือกเสร็จก็ แต่ละสสก็ไปยกมือว่าจะเอาใครเป็นนายกถ้าเป็นบ้านเราที่นนก็ไปยกมือว่าใครจะเป็น ประธานาธิบดีทีนี้แกนอำนาจเดิมๆก็ครอบงำหมด แต่หลังจากการเลือกตั้งโดยตรงของประธานาธิบดีในปี 2547 เป็นต้นมาต่างหากที่เป็นจุดพลิกผันนะครับทำให้ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ที่ชื่อซูซิโลบัมบังยูโดโยโน
ครับ
ถึงแม้จะมีกลิ่นอายทหารแต่ก็เป็นทหารนักคิดทหารประชาธิปไตยนะครับและในการเลือกตั้งล่าสุดทั้งสองท่านทราบดี
ครับ
ท่านผู้ฟังก็คงคุ้นชื่อแล้วโจโควีมาเป็นประธานาธิบดีโจโควีเนี่ยคือ
ค่ะ
nobody เลยนะครับ
ฮะ
ไม่มีอะไรเลยเป็นลูกชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเกิดในเมืองสุรากาตาจนๆนะครับแล้วก็เรียนในประเทศด้วยซ้ำไปไม่เคยไปเรียนต่างประเทศนะครับชีวิตผกผันไปเป็นนายกเทศมนตรีนะครับเป็นนายกเทศมนตรีเมืองโซโลได้7 ปีบริหารเมืองเก่งมากดีมากมือสาดมาก คนจาการ์ตาบอกมาเป็นผู้ว่าหน่อยเธอก็มาสมัคร
ครับ
แล้วเธอก็ได้เป็น
ก็ได้
2 ปี
ค่ะ
คนก็บอกว่าช่วยมาสมัครเป็นประธานาธิบดีหน่อยเถอะเธอก็สมัครแล้วเธอก็ได้เป็นนะครับแล้วเธอสู้กับใครรู้ไหมครับถ้าจำได้เธอสู้กับนายพลปราโบโวซูเบโต
ฮะ
อืม
นะครับซึ่งปู่ก็เป็นรัฐมนตรีคนสำคัญพ่อก็เป็นรัฐมนตรีคนสำคัญ
สายแข็ง ค่ะ
นายพลปราโบโวก็เป็นนายทหารคนสำคัญอะไรเงี้ยนะครับและเป็นอดีตลูกเขยของประธานาธิบดีซูฮาโตด้วยคือสู้กับแกนอำนาจเก่าอย่างสุดฤทธิ์
ครับ
นะครับทีนี้ก็เลยมาคำถามเอ๊ะแล้วระบบเลือกตั้ง Indonesia เขาจัดอย่างไร คนอย่างนายโจโควิโดโดหรือที่เราเรียกชื่อเล่นว่าโจโควีเนี่ยถึงเอาชนะการเลือกตั้งได้ นะครับประการที่หนึ่งเรารู้เลยครับว่าคณะกรรมการจัดการการเลือกตั้งเนี่ย ทั้งสองท่านอาจจะมีคำถามในใจเอ๊ะมีเหมือนเมืองไทยหรือเปล่า
ฮะ
คำตอบว่ามีครับ คณะกรรมการการจัดการเลือกตั้งในอินโดนีเซียเนี่ยใครก็สมัครได้
ครับ
นะครับใครก็สมัครได้ทีนี้ใครก็สมัครได้พอสมัครเสร็จปั๊บสื่อมวลชนก็เริ่มวิจารณ์เริ่มขุดคุยว่าคนที่สมัครเนี่ยเป็นใครเป็นเด็กพรรคการเมืองไหนเป็นสายไหนรักใครชอบใครก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์เต็มที่นะครับพอวิจารณ์เสร็จปั๊บชื่อทั้งหมด ก็จะถูกสัมภาษณ์นะครับมีคนมาสัมภาษณ์ในแง่จริยธรรมในแง่จิตวิทยาว่าพร้อมจะเป็นกกต.ของเขาหรือเปล่านะครับพอสัมภาษณ์เสร็จปั๊บ ก็ส่งมาให้ประธานาธิบดีประธานาธิบดีก็จะกลั่นกรองไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่งชื่อมาให้ สภาวุฒิสภาวุฒิสภาจะเลือกเหลือ7คน นะครับในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยนะครับที่ไปที่มาอันที่หนึ่งคนเป็นกกต.ใครก็ได้สมัครมา
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยชื่อถ้าชื่อภาษาอังกฤษก็ใช้ชื่อเขาว่า KPU นะครับที่นั่นทีนี้พอได้กกต.กกต.เป็นคนจัดการการเลือกตั้ง นึกถึงภาพการจัดการการเลือกตั้งนะครับคนอินโดนีเซียเนี่ยประมาณ250ล้านคน กระจัดกระจายอยู่ในประมาณ 6,000 เกาะจาก 17,000 กว่าเกาะของอินโดนีเซีย 6,000 เกาะเนี่ยการเดินทางไม่ได้สะดวกสบายทุกเกาะนะครับเพราะฉะนั้นนึกถึงภาพต้องเอาบัตรเลือกตั้งขนใช้ทั้งเรือทั้งม้าทั้งช้างม้าวัวควายขนกันทุกหมวดกันขนบัตรไปถึง 6,000 เกาะ
ครับ
250 ล้านคนเนี่ยนะครับคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอินโดนีเซียเนี่ยคือคนที่มีอายุเกิน 17 ปีขึ้นไป
ครับ
นะครับหรือแต่งงานแล้วนะครับถ้าเป็นคนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแล้วแสดงเจตจำนงว่าอยากเลือกตั้ง
ค่ะ
KPU หรือกกต.ของอินโดนีเซียก็ต้องจัดหน่วยเลือกตั้งไปให้ถึงที่
อืมต้องอำนวยความสะดวกเต็มที่
นะครับ ใช่ครับถ้าเป็นนักโทษ ที่เป็นโทษติดคุกไม่เกิน5ปีหรือพวกลหุโทษทั้งหลายก็ยังมีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับกกต.เขาก็จะจัดหน่วยเลือกตั้งไปให้ถึงที่นะครับคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งมีอยู่2ประเภทครับประเภทที่1ก็คือคนที่ถือบัตรที่ว่าเป็น คอมมิวนิสต์ที่ถูกในประเทศไปจากเหตุการณ์ปี 2508 ตรงนั้นไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
กลุ่มที่2คือกลุ่มทหารตำรวจเพราะทหารตำรวจเนี่ยเป็นกลุ่มซึ่งเคยใช้ความรุนแรงกับประชาชนเป็นเหตุเป็นเครื่องมือของผู้ใช้อำนาจนิยมก็เลยถูกห้ามมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่มีหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งให้เรียบร้อย ด้วยการเลือกตั้งขนาดนี้เชื่อไหมครับ ในการเลือกตั้ง อินโดนีเซียแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะเลือกตั้ง4ระดับพร้อมๆกันนะครับเลือกตั้งสสจังหวัดสสอำเภออะไรคล้ายๆบ้านเรานะครับแต่เขาเลือกพร้อมกันเพราะว่าคนมีสิทธิ์เลือกตั้งพอกำหนดเกิน17ปีแล้วเนี่ยนะครับคนมีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเกือบ200ล้านคน นะครับหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมีประมาณ 550,000 หน่วยเลือกตั้งใน 6,000 เกาะ นึกถึงภาพว่ากกต.จะจัดการอย่างไร ประเด็นก็คือว่ากกต.เนี่ยมีสิทธิ์จัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อยแต่ มีคนที่ใหญ่กว่ากกต.อันนี้ต้องขีดเส้นใต้เลยนะครับมีคนที่ใหญ่กว่ากกต.ในการสั่งกกต.ได้ถ้ากกต.จัดการไม่เรียบร้อย
อืมค่ะ
นะครับเพราะการเลือกตั้งในประเทศไทยแต่ละครั้งว่าแพงแล้วเนี่ยนะครับ 3-4 พันล้านบาทในมาเลเซียก็ 3-4 พันล้านบาทเลือกตั้งแต่ละครั้งในอินโดนีเซียเนี่ยต้นทุนในการจัดการเลือกตั้ง 500,000 กว่าหน่วยเลือกตั้ง 6,000 เกาะเนี่ยนะครับ 40,000 ล้านบาท
อือหือค่ะ
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งแต่ละครั้งคุณวิภูคุณอิสรีนึกออกใช่ไหมครับ
อืม ใช้เงินเยอะครับ
ค่ะ
เพราะปล่อยให้การเลือกตั้งแล้วฟาวไม่ได้ผิดพลาดไม่ได้ใครมาฟ้องเลือกตั้งใหม่ไม่ได้เลือกตั้งใหม่ทีนึงประเทศก็เจ๊งแหละทีละ 4-5 หมื่นล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็กำหนดงี้ครับกกต.จัดเลือกตั้งแต่ถ้าจัดแล้วมันมีอะไรไม่ชอบมาพากล
ครับ
นะครับจะมีคนที่สอดส่องดูแลการเลือกตั้งใหญ่กกต.สั่งให้จัดใหม่ทันทีภายในวันสองวัน คือการเลือกตั้งที่ Indonesia เนี่ยนะครับเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะค่อยๆนับคะแนนเขาจะไม่ได้ประกาศเลยนะครับเขาจะใช้เวลานับคะแนนประมาณเดือนนึงเลือกตั้งนับที่หน่วยเลยทีนึงนะครับมานับที่หมู่บ้านทีนึงนับที่อำเภอทีนึงนับที่มณฑลแล้วก็มานับที่ระดับชาติประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือกตั้งเสร็จปั๊บแล้วมีคนมาให้เบาะแสว่าเลือกตั้งครั้งนี้นะคนนั้นโกงคนนี้โกงหรือกกต.อำเภอกกต.จังหวัดทำท่าไม่ดีนะมีกรรมการที่ใหญ่กว่ากกต.สั่งให้เลือกตั้งใหม่ได้เลยแล้วเอาคะแนนมานับกันใหม่
ครับ
เห็นไหมครับอันที่หนึ่งกกต.เบี้ยวไม่ได้นะครับอันนั้นเป็นภาพที่ชัดเจนอันที่สองในการนับคะแนนการเลือกตั้งทั้งสองท่านทำรายการจะจำได้ว่าตอนเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งประจีล่าสุดของ Indonesia เอ๊ะเลือกตั้งปั๊บภายใน1ชั่วโมงประกาศคะแนนได้เลย
ค่ะ
แล้วก็มีคำว่า quick count ออกมานะครับ
ค่ะ
ครับ
quick ที่แปลว่าเร็ว count ที่แปลว่านับนะครับ quick count คำนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับเพราะเขารู้ดีว่า 550,000 หน่วยเลือกตั้งเนี่ยขนบัตรยังไม่เลือกไปก็ยากแล้วขนบัตรที่เลือกกลับมายิ่งยากกว่า เพราะกว่าจะมาถึงจะเปลี่ยนหีบบัตรกันตอนไหนคะแนนจะทำกันอย่างไร เป็นที่น่ากังวลเพราะฉะนั้นกรรมการการเลือกตั้ง Indonesia เนี่ยจึงเปิดโอกาสให้สถาบันวิชาการหรือสถาบันวิจัยเนี่ยมาร่วมนับคะแนน
ครับ
นะครับสมมติว่าคุณวิภูมีสถาบันของตัวเองหนึ่งอันคุณอิสรีมีสถาบันตัวเองหนึ่งอันเนี่ยทั้งสองสถาบัน
ค่ะ
คือปกติมีเป็น10นะครับสามารถทำแบบวิจัยมาได้ว่าเอาละใน 550,000 หน่วยเลือกตั้งเนี่ยเรานับไม่ได้ทุกหน่วยหรอกแต่ว่าเราจะส่งตัวแทนไปใช้หลักสถิติว่าควรจะไปสุ่มอยู่ที่ไหนจึงจะเป็นตัวแทนของ 550,000 หน่วยเลือกตั้งได้เหมือนทำโพลเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับพอยื่นเสร็จปั๊บแต่ละสถาบันก็จะมีวิธีวิจัยไม่เหมือนกันก็กระจายกันไป ตัวเลขเฉลี่ยก็คือไปนับประมาณ 2,200 หน่วย 2,200 หน่วยเลือกตั้งเนี่ยคิดว่าพอเพียงนะครับก็ออกไปนับไปยืนนับคะแนนคู่กับกกต.ที่หน่วยเลือกตั้งเลยถือเป็นเจ้าหน้าที่ทางการนะครับแต่ละคนก็ทำวิจัยตัวเองทำเสร็จปั๊บภายใน1ชั่วโมงถึงประกาศได้ว่าโอเคในโจโควีเนี่ยจะชนะกี่เปอร์เซ็นต์กี่ล้านคะแนนแต่ใช้หลักสถิติ แล้วก็จากการเลือกตั้งหลายครั้งที่มาผ่านมาของ Indonesia เนี่ยครับพบว่าสถาบันซึ่งใช้หลักสถิติจริงๆเนี่ยทำจริงๆเนี่ยคะแนนที่นับโดยคำนวณเนี่ยนะครับออกมาใกล้เคียงกับคะแนนจริงๆมาก
ครับ
อืมค่ะ
เป็นการล็อกเอาไว้ว่าคุณอย่าไปเปลี่ยนหีบบัตรกลางทางนะถึงเปลี่ยนเนี่ยมันมีคะแนนล็อกกันอยู่
ค่ะ
อืม
อันนี้อันเป็นชัดเจนแล้วก็มีแต่ก็มีคนทริกกี้มีคนเจ้าเล่ห์นะครับบางสถาบันเข้ามามีวัตถุประสงค์ทางการเมืองก็มาทำคะแนนแบบคลิกเขาแต่ว่าเข้าข้าง
อืม ค่ะ
เข้าข้างนักการเมืองบางคนเพื่อให้ชนะทำให้การ
ฮะ
อืม
เลือกตั้งมันสับสน
ค่ะ
เชื่อไหมครับก็จะมีกรรมการเข้าไปตรวจสอบ ไอ้หน่วยวิจัยพวกนี้ว่าทำตามหลักวิชาจริงหรือเปล่า
เหมือนพวกโพชี้นำเหมือนพวกโพ
โปร่งใสไหมอืม
ถูกต้องเพราะ
ชี้นำครับ
ค่ะ
มีอยู่สถาบันหนึ่งในอดีตทำผิดนะครับทำไงรู้ไหมครับเขาจับผู้อำนวยการสถาบันติดคุกเลย
ค่ะ
ว้าว ฮะ
นี่ครับนี่เห็นไหมครับหนึ่งเขามีการจัดการกกต.มีที่ไปที่มาประชาชนเห็นว่าเป็นใครมาจากไหนรู้ประวัติรู้กำพืช
ครับ
สองการจัดการเลือกตั้งกกต.ไม่ใช่คนใหญ่คนเดียวแต่มีคนใหญ่กกต.
คอยควบคุมดูแลอีกที
นะครับแล้วในระดับชาติอีกเหมือนกันนะครับอันนั้นระดับหน่วยนี่ก็จะทำอะไรไม่ชอบมาพากลนี้เลือกตั้งใหม่ได้ในระดับชาติก็มีคนใหญ่กกต.ดูว่าสิ่งที่กกต.ทำถูกหรือผิดสามารถสั่งกกต.ได้อีก
ค่ะ
แปลว่าอะไรแปลว่ากกต.เป็นอิสระแต่ไม่ได้ขาดปราศจากการตรวจสอบและตรวจทาน
ครับ
นะครับอันนี้จะต่างไปจากบ้านเราโดยสิ้นเชิงสองวิธีนับคะแนนนั้นก็ต่างกัน
ฮะ
นะครับที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นครับพอเลือกตั้งเสร็จก็นับคะแนน5ครั้งอย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พอประกาศคะแนนมาเนี่ยผู้สมัครยังสามารถมาคัดค้านได้อีกกับศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าตรงนี้เราจะพักก่อนดีไหมครับเดี๋ยวจะ
ค่ะ
ครับ
เล่าต่อ
กำลังจะบอกอาจารย์พอดีเลยค่ะอาจารย์คะสำหรับ
ได้ครับ ฮะ
ได้ครับ
ในช่วงนี้ขออนุญาตพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของ Good Morning ASEAN ค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย ศูนย์บริการรถยนต์ไทยพลัส และเติมน้ำมันเชลทุก 700 บาท ลุ้นรับ iPhone 6 ทุกเดือน รวม 300 เครื่อง
น้ำมันจะหมด
วีดบึ้ม เติมเชล เติมเชล เติมเชลแค่700 บาท
รถแรงเช็ดลายสบายรถแรงเซลฟี่กระจาย
เติมเชลแค่700ก็ได้ ลุ้น iPhone 6 ใครๆก็เชียร์เพราะเติมน้ำมันเชลทุก700 บาทวันนี้ลุ้นเลย iPhone 6 เดือนละ100 เครื่องถึง31 พฤษภาคมนี้ เติมเลยที่ปั๊มเชล
กล้องวงจรปิดทั่วไป
ภาพไม่ชัดมากๆใช้งานยากมาก
กล้องเสียบ่อยมาก
Hikvision กล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของโลกแตกต่างด้วยคุณภาพ ภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน คงทน ใช้งานง่าย รับประกัน 2 ปี กันน้ำ 100%ได้มาตรฐาน UL สหรัฐอเมริกา
ว้าวสุดยอดจริงๆ
อย่าลืมซื้อหรือเปลี่ยนต้อง Hikvision กล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของโลกเท่านั้น รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สนใจติดต่อบริษัทดิจิตอลโฟกัสโทร 02 733 9071-4
นี่ที่รักอยากเปลี่ยนผ้าเบรกอ่ะ
ไปไทย plus
น้ำมันเครื่องก็ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วนะ
ไปไทย plus
งั้นจะเปลี่ยนยางก็ไปไทยพลัสใช่ไหม
ใช่ ที่ไทย plus เท่านั้นที่ผมวางใจ ตอนนี้ซื้อยางมิชลิน 4 เส้นแถมกระเป๋า backpack หรือจะเลือกเครื่องมือช่างอเนกประสงค์ แล้วยังได้หมอนผ้าห่มด้วย
งั้นฉันไปไทยพลัสก่อนนะ
เดี๋ยวคุณมีผ่อนยาง 0%นาน 10 เดือนด้วยนะ วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้
อุ้ยงั้นต้องรีบเลยไปคุณไปผ่อนยางให้หน่อยนะ
เนียนเลยไทย plus เท่านั้นที่เราโอเค
ไทยพลัสเท่านั้นที่เราโอเค
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN โดยพิภูพุ่มแก้วและอิสรีบงกฎสถิต
ในช่วงนี้เวลา 7:20 น.นะคะจะเป็นช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN ค่ะไลน์ก็มาได้เป็นพักๆนะคะสำหรับอินเทอร์เน็ตของเรามีคุณผู้ฟังนะคะส่งมาคุณจาตุพรนะคะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยน่าจะไปดูงานเลือกตั้งที่อินโดนีเซียบ้างเนอะ
ฮะ จริงๆเราก็มีดูเรื่อยๆนะเรื่องงานเลือกตั้งนะฮะทั้งกกตทั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
แม้แต่ตอนนี้เองก็มีคณะกรรมการไปดูการเลือกตั้งอยู่นะครับที่เยอรมัน
ค่ะ เยอรมันค่ะ
นะครับผมอ่ะมาคุยกับอาจารย์ Kasemsant กันต่อเลยดีกว่าครับ
ครับขอบคุณครับผมชอบแนวคิดคุณจตุพรจริงๆเนี่ยผมอยากจะเล่าแล้วก็อยากจะบอกกกต.หรือบอกคณะกรรมการไปรู้เหมือนกันว่าไปตั้งไกลถึงแม้ว่าจะเป็นเงินของเยอรมันเขาให้ก็ตามก็เสียเวลาท่าน
ครับ
นะฮะ Indonesia เขาเนี่ยที่เล่าให้ฟังก็คือว่าเขาทำได้ดีกว่าเราตั้งเยอะเนี่ยนะครับเราทำไมไม่ไปดูเขาบ้างนะครับกลับมาก็ลองแวะไปดูแล้วกันบินไป 2-3 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
ฮะ
ค่ะ
นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่คุณจตุพรอ่านออกต้องขออนุญาต ชื่นชมคุณจตุพรนะครับแล้วที่ไอ้ดูงานนี้ก็ผมตั้งข้อสังเกตอย่างได้ไหมครับคุณพิภู
เชิญเลยครับ
คือผมเคยได้ยินผู้ใหญ่เขาคุยกันไปดูงานที่นั่นที่นี่แล้วผมเคยไปสิงคโปร์ก็ไปบ่อยนะครับก็ไปเจอคนที่ทำงานด้านการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันของสิงคโปร์เนี่ยมีครั้งหนึ่งเขาบอกว่าบอกเชื่อไหมมีคนไทยมาดูงานเยอะมากเลยที่เขาเนี่ย
ครับ
เขาถามคำถามหนึ่งไม่มีใครตอบได้ไม่มีคณะไหนตอบได้เลยเขาถามว่ามาดูงานกันเป็น10 ปีแล้วเริ่มทำบ้างหรือยัง
อืม
อืม
ก็ไปดูอย่างเดียวนะฮะ
ฟังแล้วแสบนะครับ <laughs> นะครับฟัง
ไม่ได้บอกว่าจะทำต่อจากนั้น
<laughs> ครับ
เขาถามว่าเริ่มทำหรือยังคือเขาก็สงสัยไปดูกันบ่อยจัง
ค่ะ
ฮะ
นะครับอันนี้ก็
ค่ะ
culture วิธีคิดจริงๆผมอยากให้ไปดู Indonesia เพราะ culture วิธีคิดเนี่ยเป็นเหมือนกับเอเชียด้วยกันนะครับมีความผูกพันและโครงสร้างการเมืองที่ผมเล่าตอนต้นเนี่ยที่ตั้งใจเล่าจะเห็นว่าก็คล้ายบ้านเรามากเลยนะครับเผลอๆเขายากกว่าเราอีกนะครับแต่ว่าวันนี้เขาก้าวข้ามไปถ้าใครที่มีความจำแม่นๆคงจะจำได้อย่างเมืองไทยเวลาเลือกตั้งเนี่ยหันหน้าเข้าหันหลังออกไอ้คูหาเลือกตั้งผิดนิดเดียวฟ้องต้องเลือกตั้งใหม่
ครับ
เสียเงินไปอีก 3-4 พันล้านของแบบนี้ Indonesia เขาไม่ยอมให้เกิดขึ้นเนี่ยครับเป็นตัวอย่างที่เราน่าจะดูนะครับ
ค่ะ
ทีนี้กลับมาใหม่ครับกกต.บ้านเราเนี่ยมีอำนาจให้ใบเหลืองใบแดงคนอื่นก็ ไปคัดค้านไม่ได้จริงๆก็มีเสียงนินทาด้วยซ้ำไปว่ากกต.นี่แหละตัวดีนะครับที่ทำให้การเลือกตั้งมันงงๆจนถึงทุกวันนี้นะครับทีนี้ Indonesia แก้อย่างไร Indonesia แก้อย่างนี้ครับพอเลือกตั้งเสร็จสมมติคุณพิภูชนะเลือกตั้งคุณน้ำหวานแพ้คุณน้ำหวานไม่ยอมมีองค์กรให้ฟ้องครับไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้ ศาลรัฐธรรมนูญที่นั่นเนี่ยนอกจากตัดสินเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยยังตัดสินเรื่องคดีเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับทุกคนก็เอาหลักฐานมาแฉกันละว่าเป็นยังไงใครทำอะไรอย่างไรมีเวลาประมาณเดือนหนึ่งนะครับระหว่างแฉนี่ก็มีการแถลงข่าวมีการถ่ายทอดสดทุกคนก็ได้รู้ความเป็นมานะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะตัดสินให้เลือกตั้งใหม่ก็ต่อเมื่อการเลือกตั้งใหม่เนี่ยมันพลิกผลการเลือกตั้ง ถ้าไม่พลิกผลการเลือกตั้งสมมติว่าคุณน้ำหวานแพ้ไป10 ล้านคะแนนนะครับแต่ถ้าเลือกตั้งใหม่ตามที่คุณน้ำหวานบอกเนี่ยมันอาจจะพลิกกลับมาได้แค่2
ค่ะ
ล้านไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งได้เนี่ยเขาก็จะไม่สั่งให้เลือกตั้งใหม่ นะครับแต่คงจะมีการลงโทษคนที่รับผิดชอบอันนี้ทั้งการเลือกตั้งเราระดับรัฐดีระดับสสระดับอำเภอระดับตำบลเนี่ยมาฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินไป
ค่ะ
คำถามต่อมาซึ่งน่าจะสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าแล้วใครดูแลใครตรวจสอบตรวจทานศาลรัฐธรรมนูญ คำตอบคือมีคณะกรรมการปปช.เขาตรวจสอบอีกครับ
ครับ
ปปช.เมืองไทยเนี่ยชื่อเป็นทางการอะไรนะครับคุณพิภูคณะกรรมการป้องกัน
ปราบปรามทุจริตแห่งชาติครับ
ค่ะ
ปราบปรามทุจริตอะไรอย่างเงี้ยนะใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมครับปปช.ของ Indonesia ชื่อเต็มๆว่าคณะกรรมการถอนรากถอนโคนคอร์รัป
ถอนโคลนใช่ครับ
<laughs> ชื่อนี่เหมือนยาฆ่าหญ้าเลยนะค่ะ
Corruption Eradication Commission คือ
Eradication ใช่ครับ
ค่ะ
ถอนเลยใช้คำว่า
ค่ะ
eradicate เลยนะครับ
ประทับใจ
ฮะ
ทีนี้ KTK เนี่ยก็จะมีหน้าที่ตรวจสอบอีกทีแล้วเขาไม่ได้รอให้คนมาร้องเรียนว่าศาลรัฐธรรมนูญลำเอียงแต่เขาคอยจับตาสืบส่องข้อมูลตลอดเวลานะครับอย่างการเลือกตั้งเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยก็ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินแบบนี้บ่อยนะครับประธานศาลรัฐธรรมนูญคนล่าสุดในอาคิวม็อกตา ก็ตัดสินแล้วครับแต่ว่าเป็นคนที่มือไม่สะอาด รับเงินนักการเมืองท้องถิ่นตัดสินแบบเอียงมาหลายคดีเลยนะครับปปช.เขาก็ได้กลิ่น คอยเฝ้าจะจับ เชื่อไหมครับมีนักการเมืองเอาเงินมาให้ที่บ้านประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับแล้วก็แต่ตัวนักการเมืองไม่ได้มาเองส่งลูกสมุนมาตัวนักการเมืองไปแอบอยู่ที่โรงแรมอีกที่ดูความเคลื่อนไหวเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินเข้าข้างเขา
ค่ะ
ระหว่างที่สมุนเอาเงินไปให้ประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าปปช.เขาจับคาบ้านเลยครับคุณวิภู
อืม
จับคาบ้านแล้วนักการเมืองที่แอบอยู่ที่โรงแรมเขาไปจับคาโรงแรมเหมือนกันใช้เวลาไม่ถึง1 ปีนะครับศาลตัดสินเรื่องคอร์รัปชันของ Indonesia เนี่ย ตัดสิน จำคุกตลอดชีวิตประธานศาลรัฐธรรมนูญ
ฮะ คือดูแล้วบ้านเขาเนียนสู้นักการเมืองบ้านเราไม่ได้ฮะอาจารย์
ปปช.ตัดสิน
เขาต้องมาดูงานที่นี่ไหมคะ
วิธีเออ เอออันไอเรื่องวิธีการฟอกเงินแล้วก็วิธีการโอนเงินให้เนี่ยมันมีวิธีการที่จับยากกว่านี้เยอะ
ผมว่าอย่างนี้ครับผม
<laughs> แต่ของเขาเล่นมาเงินสดกันเลย
ว่าอย่างนี้นะครับ
ครับ
ความ เขาถือเงินสดไปแล้วก็มีความผูกพันด้าน
ฮะ
ASEAN เงินที่ใช้ในการโกงใน Indonesia ส่วนใหญ่เป็นเงินสิงคโปร์
ครับ
เพราะเงินสิงคโปร์เนี่ยมันจะมีแบงก์ใหญ่สุดก็คือแบงก์10,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ก็แบงก์หนึ่งก็ 2-3 แสนบาท
ครับ
200,000 กว่าบาท ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Indonesia วันนี้ได้ขอร้องสิงคโปร์แล้วครับเลิกผลิตแบงก์หมื่นเถอะเพราะว่ากระบวนการคอร์รัปชันในประเทศเราเนี่ยเอาแบงก์คุณมาใช้เยอะเหลือเกินซึ่งตอนหลังก็เห็นว่า
ฮะ
Indonesia สิงคโปร์ก็จะยอมเลิกผลิตแบงก์นี้นะครับแต่ทั้งหมดที่เล่าให้เห็นกระบวนการนี้ครับวันนี้ด้วยกระบวนการที่แต่ละคนมีหน้าที่ที่ชัดเจนที่ไปที่มายึดโยงประชาชนแต่ละองค์กรเนี่ยถูกตรวจสอบได้
ครับ
ซึ่งกันและกันมี
ค่ะ
check and balance
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ระบบการเลือกตั้งทำให้ Indonesia ได้คนที่ชื่อโจโควีมาเป็นประธานาธิบดีซึ่ง no name เลย
ครับ
ครับจะบอกว่าเอาเงินมาซื้อเสียงเนี่ยคนนี้เป็นไปได้ยากมากอันนี้ก็อยากให้กกต.บ้านเราหรือคณะกรรมการปฏิรูปบ้านเราเนี่ยไปศึกษาเรียนรู้จาก
ค่ะ
Indonesia น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ
ครับแต่สุดท้ายมันก็กลับมาอยู่ที่คนอีกนะฮะมันอยู่ที่ว่าคนที่จะขึ้นเป็นผู้นำไม่น่าซื่อมือสะอาดขนาดไหนด้วย
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความตั้งมั่นในการที่จะปฏิบัติตรงนั้นให้เกิดขึ้นจริง
เรา เพราะว่าอันนี้นึงก่อนจะจบรายการนะฮะอาจารย์ที่ก่อนหน้านี้เคยมีโพลออกมาแล้วเป็นเรื่องน่าเศร้าใจว่าคนไทยเนี่ย รับได้ว่าถ้ามีการโกงกันบ้างแต่ขอให้เราอยู่ดีกินดี ซึ่งนี่อาจจะเป็นพื้นฐานที่ทำให้การปฏิรูปหรือการแก้ไขบ้านเรามันยากกว่าเพราะเรื่องของทัศนคติหรือเปล่า
ค่ะ คนไทยบางส่วนเรามีความยืดหยุ่นสูงอะ
เกินไปหรือเปล่า
คือผมคิดว่าอย่างนี้ครับประเด็นก็คือว่าระบบต่างหากที่จะช่วยทำให้คือเราทำให้ทุกคนเป็นคนดียาก
ค่ะ
ฮะ
นะครับแล้วก็ไปสกรีนคนดียากแต่ระบบเนี่ยต้องสกรีนตัวเองนะครับอย่างระบบที่ผมเล่าเนี่ยที่ไปที่มามันยึดโยงกันหมดไม่มีใครจะโกงโดยที่คนอื่นทำอะไรไม่ได้แล้วต้องบอกว่าโครงสร้างการเมืองโครงสร้างสังคม
ครับ
Indonesia เนี่ยยากกว่าประเทศไทย
ค่ะ
นะครับเพราะเป็นทหารแบบโอ้โหครอบงำกันมาดุเด็ดเผ็ด
อืม
นาน
มันมาก
ค่ะ
นะครับฆ่ากันตายเป็นแสนเป็นล้านก็ยังอยู่กันได้เราเนี่ยยังไปไม่ถึงจุดนั้นแต่วันนี้เรากลับทำได้แย่กว่าเขานะครับแล้วสิ่งที่คุณพิภูพูดเนี่ย ว่าเรื่องคนไทยรับได้ว่าโกงแล้วแต่ว่าตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยประเทศได้เนี่ยก็รับได้เนี่ย ไม่มีใครรับได้แบบนั้นถ้าเราไปเอาต้นแบบมาจาก ฮ่องกงนะครับจันทร์หน้าเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าแล้วฮ่องกงซึ่งแต่เดิมโกงหนักหนากว่าบ้านเราเยอะแยะเนี่ย
ฮะ
ก็ปราบอย่างไร
ต้อง
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นแนวทางไปรูปแนวที่3ที่เล่าให้ฟังในวันจันทร์
กฎหมายต้องเข้มแข็ง ได้ครับขอบคุณนะครับอาจารย์สำหรับเช้านี้
ค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะแล้วในช่วงเจาะลึกอาเซียนวันนี้เช่นเคยนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ Kasemsant วีรกุลนะคะวันนี้ขอขอบคุณทุกข้อความค่ะที่คุณผู้ฟังได้มีการส่งเข้ามาดิฉันก็ตอบได้บ้างไม่ได้บ้างต้องขออภัยด้วยนะคะอินเทอร์เน็ตมีปัญหา
ฮะ ตามแต่ความ
ค่ะ
คล่องตัวของอินเทอร์เน็ตที่สามารถติดต่อได้เป็นพักๆครับผม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณ53สถานีเครือข่ายอสมทของเราด้วยนะคะที่ได้มีการถ่ายทอดสัญญาณรายการ Good Morning ASEAN ให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันทั้ง76จังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะ
ครับผมเอาละฮะวันนี้คงจะหมดเวลาของ Good Morning ASEAN เช้านี้แล้วนะครับถ้ามีโอกาสคงจะได้กลับมาเจอกันใหม่ในวันจันทร์แบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมกลับมาอีกทีสัปดาห์นี้เป็นวันพุธนะครับยังไงก็มีความสุขกับการเริ่มต้นทำงานในวันจันทร์ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ